สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้มิกกี้พาพี่ๆมาอัปเดตกับรถน่าใช้กันนะคะ ในกลุ่มรถที่เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆเลย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนะคะ กับ Corolla Altis ค่ะคุณพี่ มากันในโฉม TNGA เนี่ยเป็นตัวช่วงล่างนะคะ ที่เปลี่ยนโครงสร้างใหม่ และยังมีโฉมที่เข้าใหม่นะคะ เป็นตัว minor change ราคาแค่ 300,000 กว่าๆด้วยนะคุณพี่คะ ใครที่หารถผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 7,000 แบบฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถ มีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ มิกกี้บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มีให้ทั้งตัวเบนซินล้วนและตัวไฮบริดนะคะ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่กำลังชั่งใจระหว่างรถไฟฟ้าและรถไฮบริดนะคะ ลองมาดูก่อนมือ 2 ราคาเริ่มต้นแค่ 500,000 นิดๆเท่านั้นสำหรับไฮบริดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะคุณพี่สำหรับตัว New Altis นะคะ เขาจะเป็นรถผู้บริหารสัดส่วนใหญ่เลยเกือบทั้ง 100%นะคะ ที่เรานำเข้ามา ด้วยความที่ประวัติศูนย์เช็คได้ง่าย และการที่เขาได้เป็นรถหน่วยงานรถเช่าเนี่ย เขาจะต้องเข้าเช็คระยะจากศูนย์ตรงทุกรอบการใช้งานนะคะ มันทำให้ง่ายต่อการตรวจเช็คตั้งแต่รถออกจากป้ายนะคะ ป้ายแดงเนาะจากศูนย์โตโยต้านั่นเอง คันที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะคะ ป้ายทะเบียน 7124 นะคะพี่ๆ ผ่อนอยู่ประมาณแค่ 8,000 เท่านั้นสำหรับตัว New Altis นะคะ 1.6G ปี 2019 ค่ะ คันนี้คุณพี่คะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน และโฉมปี 2019 เนี่ย ภายในได้เป็นสี two-tone ด้วยนะคะ แม็กเนี่ยขอบ 16 นิ้ว แล้วตัวยางนี่ได้ยางเป็น Bridgestone เลย ลองดูคันนี้ใกล้ๆนะคะ สภาพยางเนี่ยยังดีมากๆเลยนะ หน้ายางไม่มีรอยแตกลายงานนะคะคุณพี่ กันชนในส่วนของตัวช่องไฟเสมอกันมากเลย ซุ้มล้อนะคะ หมุดอยู่ครบนะคุณพี่สันเหลียบตัวรถนะคะ จะเห็นว่าเป็นแนวเดียวกันหมดเลยเนาะ ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะ และตัวนี้เนี่ยในทุกรุ่นย่อยของตัว Altis เขาจะได้กระจกมองข้างพับไฟฟ้าไปแล้วเรียบร้อยค่ะ และโฉมหน้าใหม่ของเขานะคะ ก็มากับปุ่ม Push Start ทุกรุ่นย่อยเลยนะพี่ๆคะไม่ว่าจะเครื่อง1,600หรือเครื่อง1,800คุณพี่ได้ปุ่ม Push Start ครบเลย ตัวภายในคันนี้ปี 2019 เนาะคุณพี่ ได้เป็นเบาะ two-tone หรือเรียกติดปากกันว่าเบาะลายแพนด้านะคะ เป็นแบบ two-tone เบจกับสีเทาเนาะคุณพี่ทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมันดูกว้างดูโล่งดูโปร่งนะคะ มากกว่าสีดำสำหรับใครที่คิดว่าสีดำมันอึดอัดไปนะ แล้ววัสดุที่เขาใช้เนี่ยมันดูแลง่ายค่ะคุณพี่ทิชชู่เปียกนะเช็ดคราบเปื้อนแบบนี้ได้เลยนะคะ คุณพี่ค่ะไม่ต้องไปหาน้ำยาฟอกหนังหรือว่าน้ำยาซักโดยเฉพาะนะคุณพี่อันนี้ดูแลง่ายค่ะทำความสะอาดง่าย ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันคุณพี่ใช้ผ้าเปียกเช็ดก็จบละนะคะพวงมาลัยนะคุณพี่ได้เป็นแบบ multi นะคะ สภาพพวงมาลัยเห็นไหมคะคุณพี่ ไม่มีรอยแบบว่าลอกล่อนเลยนะ ในตัวของตัวพวงมาลัยนะคะ คันนี้คุณพี่คะ 489,000 บาทผ่อนอยู่เริ่มต้นที่ประมาณเดือนละ 8,400 นะคะ ได้แบบฟรีดาวน์เลยนะ ไมล์แค่ 106,000 กิโลเท่านั้นรถมือเดียวนะคะ คุณพี่จ๋าประวัติศูนย์เช็คได้รถหน่วยงานนะคะ และเป็นรถที่ไม่ได้เลขไมล์เยอะคุณพี่ช่วงล่างเนี่ยเราก็มีรับประกันให้ออกใบเซอร์ให้นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคุณพี่แคปป้ายทะเบียนตอนต้นคลิปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้มิกกี้ได้เลยเนาะยังมีสเปคนี้ให้เลือกอีกเยอะมากๆเลยนะคะพี่ๆมีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วก็มีคันสีดำที่เป็นไฮบริดด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่สีเดียวที่เป็นไฮบริดยังมีอีกหลายคันมากๆเลยเนาะเรามาดูที่ 1.6G แล้วนะคะ เราไปดูกันต่อที่เครื่อง 1,800 กันเลยคุณพี่ จะได้เห็นว่ามันมีหลากหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ สต็อกอัลติสของเราตอนนี้เนี่ยมีให้เลือกมากกว่า 50 คันเลยนะ คุณพี่เติมสต็อกแน่น ๆ ทุกเดือนเลยนะคะ ที่เพชรยนต์ของเราสนใจเบอร์ด้านล่างโทรติดต่อได้ อยากได้สีไหนอะไรอย่างเงี้ยนะสีบรอนซ์ดูแลง่ายประหยัดค่าล้างรถนะคะ ค่า car care นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เอาไปเติมน้ำมันวิ่งเที่ยวก็ยิ่งใช้ได้ยาวๆนะคุณพี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลรถนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวคุณพี่คะก็มีทั้งขาวมุกแล้วก็ขาว clean clean ให้เลย ตัวนี้เนี่ยที่อยากให้พี่ๆดูเพราะว่าจุดเด่นเขาเลยนะสำหรับรุ่น 1.8 Sport ล้อแม็กเขานะคะ จะเป็นเหมือนตัวรุ่น Hybrid Premium Safety หรือ Hybrid High เลยนะ เป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ ตัวนี้คุณพี่ขออภัยนะอ่ะมาดูใกล้ๆแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ คุณพี่คะเป็นยาง Bridgestone นะ แล้วก็ซีรีส์ยางตัวนี้เนี่ยเกาะถนนได้ดีนะคะหนึบยิ่งขึ้น ถ้ายางสภาพเสื่อมไปเนี่ยเรามีพี่ช่างดูแลให้รับประกันให้นะพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ได้รถสภาพพร้อมใช้ไป ดูแลหลังการขายก็มีให้เช่นเดียวกัน และใครที่มาจากคลิปนี้คุณพี่จ๋านอกจากจะได้rate ดอกเบี้ยพิเศษแล้วมิกกี้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ที่ 1 ปีนะคะ เอาไปเลยยาวๆเลยคุณพี่ หรือจะเป็นประกัน 6 เดือนเข้าศูนย์ได้เลยนะ อันนี้มิกกี้ก็มีให้พี่ๆจะได้สบายใจอุ่นใจนะคะ เพราะว่านอกจากตรวจรถโครงสร้างออกใบเซอร์จากมาตรฐานสากลนะคะ บริษัทชิคนะ ที่เป็นมาตรฐานสากลเยอรมันเลยเนี่ยมาตรวจให้นะคะมิกกี้แถมไปเลยประกันเครื่องเกียร์ให้พี่ๆด้วยนะ โทรมาเบอร์ด้านล่างแจ้งว่าดูมาจาก YouTube ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น 1.8 Sport นะคะ ปี 2022 ตัวรุ่นครบรอบ 60 ปีคุณพี่คะ ราคาก็ดีมากๆเลย 619,000 บาทเท่านั้นนะคะ จากออกห้างป้ายแดงเนี่ยเขาอยู่แต่เกือบล้านเลยนะพี่ๆ แล้วดูภายในค่ะ ตัวรุ่นปี 22 เนี่ยเขาได้เป็นเบาะดำแล้ว แต่คันนี้ทรง bucket seat และสภาพเบาะ ผิวตึงๆเลย มีรอยย่นตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เบาะคนขับได้ปรับไฟฟ้าเรียบร้อย นี่เลยค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะ แล้วก็มีจอ touch screen แอร์เนี่ยเป็นแบบออโต้นะคะ มีcruise control ให้นะคุณพี่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 113,000 กิโลนะคะ เฉลี่ยวิ่งต่อปีไม่ถึง 30,000 โลนะพี่ๆคะไม่ถึง 30,000 กิโล และดูภายในของเขา ตัวรุ่น 1.8 Sport เนี่ยเขาได้ภายในเบาะหลังเขาพับได้นะพี่ๆ เบาะหลังพับได้ค่ะ สภาพรถสวยไม่โทรมแล้วก็ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำน้ำท่วมมาด้วย ออกใบเซอร์มีไฟล์ PDF ให้พี่ๆได้ดูนะคะ ทุกคันเลย มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น 1.8 Sport คันนี้เนี่ยคุณพี่ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ ผ่อนเริ่มต้นคันนี้เท่าไหร่อยู่ประมาณ 10,000 กับอีกแค่หลักร้อยเท่านั้น 10,000 กับอีกแค่หลักร้อยเท่านั้นสำหรับป้ายทะเบียน 3910 รถปี 22 รุ่นย่อย 1.8 Sport นะคะ 619,000 บาท ใครสนใจหารุ่นนี้อยู่ อยากได้รถปีใหม่ๆเนี่ย คันนี้วิ่งได้อีก 10-15 ปียาวๆ ส่งต่อรุ่นลูกรุ่นหลานได้เลยพี่ๆ ก็จัดได้นะคะกับอัลติสเนี่ย เครื่องแน่นเครื่องดีวิ่งได้ล้านโลเลยนะคะพี่ๆคะและ 3 คันนี้ ก็เป็น 1.6G เหมือนกัน ราคาจะอยู่ประมาณเท่าคันแรกเลย 470,000 นะคะ 480,000 นะคะ คุณพี่คะก็ได้สภาพรถที่มันพร้อมใช้ 100%เราจัดให้ทุกคันนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยตามสภาพนะคะ เราทำให้มันอยู่ในสภาพสมบูรณ์ อย่างเช่นตัวช่วงล่างเนี้ยเรา set maintenance ผ้าเบรกดูแลให้นะคะ น้ำมันเครื่องเช็คและเปลี่ยนให้รวมไปถึงแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบคันเลย มาเห็นสีบรอนซ์กันไปเยอะแล้ว 1.6G มีสีขาวไหม มีให้ครับพี่ๆคะมีให้ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะสำหรับพี่ๆทุกกลุ่มอาชีพเลยที่มีเครดิตดีนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพนักงานประจำรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือว่าข้าราชการมิกกี้มี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้ เริ่มต้นนะคะ ตอนนี้อยู่แค่ 2.49 เท่านั้น อันนี้ก็คือคุณพี่ได้ไปเลย หรือมีต่ำสุดนะคะ ผ่อนระยะสั้น 12 เดือนถึง 36 เดือนอยู่ 2.09 ได้แค่เฉพาะเกือบถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะพี่ๆคะได้เฉพาะถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น คันนี้ผ่อนอยู่ 8,000 8,000 ประมาณ 8,100 นะคะคุณพี่คะสำหรับตัวปี 2019 รุ่น 1.6G สีภายในเขาจะเหมือนคันแรกเลย เหมือนคันแรกเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ภายใน clean clean ภายนอก clean clean นะ ใครที่ชอบสีขาว เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยสีขาวเป็นรุ่นยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ก็ทักมาได้คุณพี่ รถทุกคันของเราออกใบเซอร์รับประกันให้นะคะ ภายใต้แบรนด์เพชรยนต์ คุณพี่คะออกรถที่เราสบายใจไม่ผิดหวังแน่นอน ด้วยประสบการณ์ค้ารถมือสองมามากกว่า 25 ปี ถ้านึกถึงรถมือสองคุณภาพนะคะ นึกถึงมิกกี้ที่เพชรยนต์ได้เลยคุณพี่ 081-141-9094 เบอร์นี้เบอร์มิกกี้เองค่ะคุณพี่คะยกหูโทรศัพท์โทรหาได้เลย หรือจะ add ไลน์พิมพ์คุยรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเช็ค rate ดอกเบี้ยนะคะสำหรับพี่ๆก็ได้นะ ปรึกษาสอบถามได้หมดเลย ออกได้ทุกอาชีพออกง่ายคุณพี่ไม่ยุ่งยากนะคะ ยังไงสนใจคุณพี่ ติดต่อมาได้เลยก่อนรถจะไม่อยู่นะ หรือว่าสภาพรถคันไหนที่โดนใจนะคะ ตรงนี้คุณพี่อย่าปล่อยให้เนื้อคู่หลุดมือค่ะ วันนี้เดี๋ยวมิกกี้และรถสวยๆนะคะ สต็อกมากกว่า 500 คันตอนนี้ ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะ ยังไงสนใจทักได้ตลอด 24